ทำอะไรกันอยู่ครับ
ฮะ
นอนชิวๆริมทะเลค่ะ
นอนชมวิวทะเลคลื่นซัดสาดน้ำทะเลสีฟ้าครามแล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าค่ะ
ใช่
มีเกมมาให้เล่นค่ะ
เกมอะไรคะ
ไม่เอามานอนชมวิวกันแล้ว
เออ ได้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนดีเล่นเกมก่อน
เกมอะไร
ก็คือ เดี๋ยวป๊าจะบอกโจทย์นะให้สองคนไปหาของมาแล้วเอากลับมาวางไว้ที่เตียงนี้นะคะใครหามาได้ก่อนคนนั้นชนะ ใครแพ้โดนลงโทษ
โทษอะไรอ่ะหนักไหม
ได้ค่ะ
จับโยนลงทะเล
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
จริงเหรอคลื่นแรงมากเลยอาบน้ำแล้วด้วย
จริง
นั่นสิคะ
พอพูดเสร็จปุ๊บวิ่งไปหาได้เลยนะรองเท้าแตะ <laughs> อันนี้แค่สองซ้อม พร้อมกันถือว่าพร้อมกัน เสมอกัน
โอ้ยเหนื่อยอ่ะข้อแรกก็เหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยข้อแรกก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
อันนี้มันง่ายไป
ง่าย
ต่อไป ของอะไรก็ได้ ที่ทำจากโลหะ โลหะโลหะโลหะจิ๋วจิ๋วหมีหมีทำไมอะ จิ๋วหมีหมีหนูอะ
ไม่มีที่ไหนยกตัว
ไหนแค่มูลอะไรคะ
แม่มาก่อนกรรไกรนี่เป็นโลหะ
ตัวเด็กจิ๋ว
ปักหัวปัก
แค่มูลได้1คะแน
เย้
น
เอาไปเก็บที่ด้วย
ของที่มี รูปทรงวงกลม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 บอกไม่ได้
บอกไม่ได้เหรอ
กลมดิกเลย
กลมที่เหมือนลูกบอลอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยหาได้มันไม่มีหรอก
เอากลมดิกแล้วนี่
กลมกลมนี่กลม
ไม่กลมมันแบน ทรงกลมเลยเช่นลูกปิงปองมีไหมลูกเทนนิสมีไหม ทรงกลมเป็นทรงกลมเลยแค่มูนี่มันแบน
ไม่ใช่
ลูกเทนนิสมีไหมลูกเทนนิส
เอาที่ไหนลูกเกลือ เม็ดเกลือมันกลมไหม มันไม่กลม
ไหน
มันไม่กลม
เดี๋ยวดูก่อน
มันมีบางเม็ดที่กลมนะคะเนี่ยอย่างเม็ดนี้
นี่ค่ะไม่กลม
ได้เด็กจิ๋วได้
มันมีบางเม็ดกลม
มันจะกลมได้ยังไง
นี่ไงคะ
ไหนเม็ดไหนเอามาต้องเอามาโชว์ มันไม่มีเม็ดไหนกลมดิกหรอกทรงกลมก็คือทรงกลม
อ้าวไม่ได้ไม่ได้แม่บอกไม่ได้เอา ไปเก็บที่เก็บที่
เจอแล้ว
ฮะ ทรงกลมนะ
นี่
เฮ้ย
กลมดิกเลยนี่
แค่มูลได้1คะแนน
นี่ เฮ้ยเหนื่อยมาก
ปล่อยหาลูกเทนนิสลูกปิงปอง
เกลือมันจะไปกลมได้ยังไงหรือมันไม่มีทางกลมหรอก
อ้าวเขาไม่มีลูกเทนนิสให้เหรอ
ไม่มีในห้องเนี่ยนะถ้าไป sport club เขามีสนามเทนนิสที่เนี่ย
เอาง่ายๆมาของที่ มีกลิ่น เหม็น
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 เต่าเหยียบโล
ตอนอยู่โลกเหม็นเหรอ
เหม็นมาก
ไม่เหม็นอันนี้สเปรย์ฉีดขานวดเหม็นไหม
เหม็นเย้แคมูลได้แคมูลนำไป2คะแน
เอาโลกหอมจะตาย
น เปลือกหอย
ฮะเปลือกหอย
เปลือกหอยเปลือกหอย
เอาที่ไหนอะ
เปลือกหอยเร็วเปลือกหอยเร็ว
หอย
ไปไหน เปลือกหอย
เดี๋ยวนะ
ไปไหนโอ้แคมูลไม่ทันแล้วแคมูล
เปลือกหอยในบ้านมีเปลือกหอยไหมนี่มันวิ่ง ได้แล้ว
เอาแคมูลวิ่งดิแคมูล ตรงนี้ก็พอเย้
ไหน จริงเหรอตรงนี้ก็มีเลยเหรอโอ้แม่เห็นแดดแล้วท้อแท้
ต่อไป น้ำทะเล
แม่
น้ำทะเลเร็วน้ำทะเล น้ำทะเลเอาแคมูลไปไหนอะแคมูลแคมูล เด็กจิ๋วแคมูลไปไหนเราไม่รู้อะ เฮ้ยจิ๋ว อะไร น้ำทะเล
ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย นะคะ นี่ไง หนูชนะแน่นอน เพราะแค่ว่าเขาไม่วิ่งมาค่ะ
เขาบอกวิ่งไม่ไหวพี่บกมือ เขาบอกวิ่งไม่ไหวแล้วเก็บรองเท้าไปด้วยค่ะ
น้ำทะเลของแท้เลยค่ะ นี่
หยุดไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวห้องเลอะ
หนูชนะน้ำทะเลของแท้เลยค่ะ
นี่น้ำทะเลมาจากทะเลลึกที่เกาะห้าเลย
ฮะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานพิมพ์เอากางเกงว่ายน้ำตรงนี้ไปว่ายน้ำทะเลแล้วแม่กลับมายังไม่ได้ซักเลยมาถึงก็เอาแขวนไปเลย ตาก
แล้วมันมีออกไปเป็นน้ำเหรอแคมูล
ฮะ มันก็แฉะแฉะยังเปียกอยู่เลยยังไม่แห้ง นี่ไง
แคมูลมันต้องออกมาเป็นน้ำสิ
มีกลิ่นทะเลเลย
แต่เนี่ยน้ำทะเลของแท้เลยนะคะ
เอาครับ ถ้าแคมูลคั้นออกมาเป็นน้ำได้โอเค เฮ้ย แคมูลชนะ
หนูวิ่งไปทะเลเพื่ออะไรคะ
แคมูลนำอยู่2คะแนน
เดี๋ยวไปล้างตัวก่อนเละเทะหมดเลยว้ายทำไมเละอย่างเงี้ย
ไปกลิ้งมา
ก็หนูสะดุดหกล้มอะค่ะ
อ่ะเนื่องจากว่าเราใกล้จะกลับแล้วถ้าเกิดลงทะเลแล้วตัวเปียกเราต้องอาบน้ำชะล้างร่างกายแล้วเสื้อผ้าเปียกเยอะๆเนี่ยมันก็จะไม่สะดวกต่อเรานะคะฉะนั้นแม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นนี่ตะกี้ที่เด็กจิ๋ววิ่งลุยไปตักน้ำทะเลมานะคะเอาน้ำทะเลมาราดหน้าแทนค่ะ มันก็จะเค็มๆนิดนึงนะเป็นการลงโทษโอเคพร้อมไหม
ตามมาเถอะค่ะ
ไปตรง โน้นไปตรงโน้นสิไม่ใช่ เดี๋ยวพื้นเขาเปียก
โอ้โห
ลงไปเนี่ย <laughs> นี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ pimalai รีสอร์ทแอนด์สปาเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะคะ
ค่ะ
อ่ะคืนแรกนอนพูลวิลล่าก็สุขสบายแล้วคืนที่2ที่3ย้ายลงมาพาวิลเลียนบีชฟรอนต์
ก็สบายเหมือนกัน
หน้าหาดแบบวิ่งไปนิดเดียวเมื่อกี้เห็นไหมวิ่งไปปุ๊บลงทะเลเลยเนี่ยแล้วห้องก็สวยงามนั่งสิคะนั่งอ่ะอันนี้เหรอล้านหัวเลยนะ
ลงทะเลเลย ได้เลยค่ะ
1 2 3
เอ๊ะ
แล้วอ้าปากทำไมล่ะบอกเข็มเข็มไม่บอกอา
อ้าวรู้จะเค็มเค็มเค็ม
เข็มไปล้างหน้านู่นไปล้าง
แม่ แม่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวสิกระจายทั่วห้องเลย
แม่จะขอโทษค่ะ แม่
โอ๊ยอุตส่าห์จะไม่ให้เปียกเสื้อดูสิเปียกหมดแล้ว
ขอโทษ
ไปล้างหน้าไปล้างหน้าอ่ะ